ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ที่อำเภอหางดง พร้อมได้มีการกำชับให้ดำเนินการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้น เพื่อให้สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้โดยเร็ว นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอหางดงรับฟังผลการดำเนินงานการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือน้ำยาฉีดพ่นฆ่าเชื้อให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนพร้อมกันนี้คณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมกลุ่มเสี่ยงที่กักตัวที่บ้านตามมาตรการโฮมควอรันทีนจำนวนสองรายมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและให้กำลังใจหลังจากนั้นได้เดินทางตรวจเยี่ยมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับเจ้าหน้าที่จุดตรวจบูรณาการร่วมคัดกรองการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรตำบลหนองตองอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นด่านตรวจคัดกรองบุคคลที่เดินทางจากพื้นที่จังหวัดลำพูนเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่โดยได้ให้กำลังใจสอบถามถึงปัญหาข้อบกพร่องพร้อมกำชับให้ดำเนินการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นบันทึกข้อมูลที่ผู้ที่มีผู้ผ่านเข้าออกพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อให้สามารถป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้โดยเร็ว ขณะที่บางจุดตรวจคัดกรองนะคะก็จะมีผู้มีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสเจ้าหน้าที่ต้องมีการกักตัวออกมาก่อนตามมาตรการเพื่อให้พักและจะได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิซ้ำอีกครั้งพร้อมได้มีการให้คำแนะนำโดยอำเภอหางดงมีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน หก รายรักษาหายกลับบ้านแล้ว สี่ รายและอยู่ระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก สอง ราย